สวัสดีครับ อันนี้กินอะไรครับเนี่ย
รองท้องครับผม
อ๋อน้องเหรอ อันนี้ EP อะไร EP อะไร
EP 6ครับ
กินใช้ได้เลยนะ
3 4 ตึ๊กตึ๊ก เอาท่าใหม่มั้งดิ เอาท่าใหม่มานี่เร็วเดี๋ยวมันไม่มีคลิปไม่มีตัดลงเนี่ย หายไปแล้วทำไงดีเนี่ยพี่เต้นแทนได้ไหม
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับกายน้องมันไม่เต้นมึงเต้นแทนหน่อยดิเร็วๆทีเดียวทีเดียว
ไม่เป็นพี่เต้น
เร็วตึกโต้ตึกตึกแค่โยกตัวโยกตัว
ผมไปเรียกน้องมาให้ดีกว่า
โยกตัวเร็วกูไม่มีใครเต้นเลยวันนี้มึงอ่ะ
มา
มาดิเร็ว ขอทีเดียวแบบกระเด้ากระเด้าทีเดียว กายมา
ผมเรียกมาแล้ว
เอาสองคนเลย
อะไรอ่ะ
หนึ่งเร็วหนึ่งสองสามเอาไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใคร
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซีมาโยกมาโยก
ไม่ดูดูดู
พี่เต้สวัสดีครับ
ถ่ายเลย
เฮ้ย นิดเดียวพี่
ไม่นับไม่นับ
อ๋อ
นี่บอลไม่เบาเลย
ก็คือนิดเดียว
บอลแม่งลื่นจัด มาเก่งนะ
โอ้ย
แต่ว่าเวลาพี่เหวี่ยงธรรมชาติเลย พี่อันนี้แล้วแต่ความถนัดพี่ก็เหวี่ยงก้มหน้าด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย นิดเดียว เฮ้ย โอ้โหสวยพี่ ซ้าย บินดีจัด
เตะ หลังเข้า ดี ไปเลยพี่ดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงน้องไออยู่
สอนด้วยสอนด้วย
ไม่ออกไม่ออก ไกล โอ้โทษมา นะอุ้ยโทษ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 น้องชาย พลิกพลิก
เตะลอง ดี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  โอ้ เห็นป่ะเต้แมวอะ ไปเลยครับไปเลยไปเลยเปลี่ยนไปเลย กูอยู่เต้กูอยู่นี่ให้ไกลเลยไกลมา โอ้ยเฮียโทษว่ะ มา เล่นดิ เล่นเล่นนะเล่น พ่อ เต้ เฮ้ย สวยเพื่อน เดี๋ยวยาเต้ เพื่อน ไปเลยนะ เดี๋ยวนี้ออกมา แต่ทีเดียวทีเดียวเพื่อน เฮ้ย ไปเล่น ไปมา ไม่เป็นไร เต้เล่น ตัวเล็กตัวเล็ก ไกล เต้ ไปนู่นแล้ว เอาไป
เตะเตะเตะ
ไปดิเคลียร์ไปดิ แมว มันโคตรฝืนนะพี่มีกล้องอ่ะ สวยพี่ หลังเข้า มา อุ้ย ได้ ได้มา ได้ ไกล หลังได้ ฉีกไป ใส่พลิกไป เฮ้ยโอ้ย โอ้ย อีกทีหนึ่ง เต้ย อุ้ยสวยสวย เอา ได้ เต้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เป็นไงบ้างครับจากดูเมื่อกี้นี้
ครับ ยิงกันเป็นพันลูกนะ
ผมต้องฝึกอะไรมั้งครับโค้ช
ก็ฝึกยาวครับฝึกขับข้าง
ปล่อย โอ้สามเหลี่ยมนะ หอมอยู่ ไกล นะ เตะมา พลิกแมวพลิกยิง ไกลมา ขาเล่นมาพี่อยู่นะ มา โอ้ โอ้ย ด้านหลังเขา มา ได้มา ดี ซ้ายก็ซ้าย ยิงมาด้านหลังเข้า กลางได้ ตัว ไปเก็บมา เอ้ย เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา โอ้จะโทษปี๊ด โอ้ย โอ้โห
เจอกัน EP หน้านะครับ
ครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ช่องเทวินคืน
ครับผม
ไว้ในหัวใจกันด้วยนะครับ
See you again ครับทุกคน
ครับได้ครับ
บ๊ายบายแท็กก่อนป่ะแท็กก่อน
เฮ้ย มา ไม่แท็กแล้วไม่แท็กเฮ้ยได้ครับเร็วแท็กก่อน โอ้โหโคตรหนัก